กิจกรรมบนเว็บไซต์งานเลี้ยงบทเพลงเซียนหวนคืน พาเพื่อนๆมาเก็บเปลือกหอย เอาไปสร้าง Serenitea Pot บนเว็บไซต์ แลกรับ Primogem 120 Primogem เลยทีเดียว ทำยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมบนเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดเข้าจากในเกมได้เลยนะ กิจกรรมพิเศษตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าใครจะเข้าผ่านตัวของเบราว์เซอร์ใด ๆ ก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลย เกมเนี่ยจะพาเราลิงก์มาที่หน้ากิจกรรมแบบนี้นะ ก็จะทำการล็อกอินเรียบร้อยเลยนะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ชื่อว่างานเลี้ยงบทเพลงเซียนหวนคืนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ ขอให้มาเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับผม ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครเติมสะดวกเติมง่ายเติมถูกเติมเร็ว เติมผ่าน UID ได้ด้วย ต้องไปเติมกับ RICHMAN SHOP แล้วแหละ ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปนะครับ โอเคครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะ ก็กดปุ่มเริ่มเกมได้เลยครับผม โอ้แล้วเราก็จะได้เจอกับน้องปลาทองแบบนี้นะ น่ารักมากๆเลยครับ ก็จะมีบทสนทนาเล็กน้อยครับ นักเดินทางนี่เป็นเทศกาลโคมลอยอีกปีนึงแล้วนะ ซึ่งในตอนนี้นะครับ เราเนี่ยอยากจะไปเชิญเจ้าเหล่าเซียนเนี่ยมาใน Serenitea Pot ของเรานะครับผม โดยเราจะต้องตกแต่งเจ้า Serenitea Pot ของเราเพิ่มเติม เราเลยจะออกทะเลไปเก็บเปลือกหอยต่างๆ ครับผมมาแลกกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่จะอยู่ใน Serenitea Pot ครับ อันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่บนเว็บไซต์นะ ไม่ได้อยู่ในเกมนะครับผม ผู้ช่วยของเราในครั้งนี้นะครับก็คือคุณปู่นั่นเองครับผม ในตอนเริ่มเนี่ยเขาจะบังคับให้เรากดออกทะเลไปก่อนนะครับ ก็ไล่ตามเขาไปเรื่อยๆก่อนนะ ไปแล้วกดออกทะเลมาแล้วนะครับผม ก็จะเจอกับหน้าจอแบบนี้นะ นับถอยหลังให้เรากดลง กดปุ่มลงนะครับ เพื่อเก็บวัสดุต่างๆ ที่อยู่ในทะเลนะ เก็บอะไรก็ได้คะแนนหมดเลยนะครับผม เราก็เก็บหินอย่างนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ควรนะครับ เก็บเปลือกหอย โอ้ถ้าเก็บไม่โดนก็หมดเวลาแล้วได้ 120 คะแนนเท่านั้นเองครับผม ก็กลับไปที่หน้าหลักครับผม พอเราเก็บของมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีนี่เลยทุกคน อาหารรสเลิศตรงนี้เห็นไหม ก็จะใช้เปลือกหอย 20 อันครับ เมื่อกี้เราเก็บมาได้ 120 อัน กดปลดล็อกครับ ก็จะเป็นการสร้างเฟอร์นิเจอร์ 1 ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีน้องเหยียนเฟยกับมาดามปิงเนี่ยมายืนอยู่นะครับผม นี่เลยเรียบร้อยครับ เข้าสู่คำอธิบายของกิจกรรมนี้กันดีกว่าครับ เมื่อกี้มันเป็นช่วงบังคับให้ทำครับผม ก่อนอื่นเลยนะ กิจกรรมนี้นะครับจะเปิดในวันที่ 28 มกราคมถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะ และก็มีเงื่อนไขที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี AR อยู่ที่ 10 ขึ้นไปนะครับผม โดยเบื้องต้นคำอธิบายง่ายๆของกิจกรรมนี้เลยนะครับ เขาเนี่ยต้องการให้เราสร้างเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด 1 2 3 นะครับ 4 แล้วก็ 5 จุดด้วยกัน ซึ่งทั้ง 5 จุดนี้เพื่อนๆสามารถกดดูที่กล่องของรางวัลได้เลยนะครับผมนี่เลยถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงมาดูเนี่ยก็จะเป็น 5 กล่องแบบนี้ ซึ่งเพชรที่รวมแล้วนะครับจากรางวัลทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 120 Primogem ด้วยกันครับก็คือขอให้สร้างให้ครบแล้วกัน แล้วเราจะสร้างยังไงกันนะเจ้าเฟอร์นิเจอร์ทั้ง 5 ชิ้นนี้ก็จะมาสร้างจากการเก็บเปลือกหอยตรงนี้ครับผมเห็นไหมว่าแต่ละอันจะมีจำนวนของเปลือกหอยกำกับอยู่ครับเราก็คลิกเข้าไปที่เปลือกหอยเลยครับ ก็ในแต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆสามารถรับเปลือกหอยได้ตามภารกิจต่างๆที่เขามอบหมายให้อย่างในวันแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเข้าเกมนะให้เราทำ quest รายวันในเกม2ครั้งให้เราใช้เรซินในเกม40หน่วยเราก็สามารถรับเปลือกหอยได้แล้วครับก็กดรับรับรับได้เลย เสร็จแล้วนะครับนอกจากเปลือกหอยที่เราจะได้จากการ login ภารกิจตรงนี้แล้วนะครับก็ยังมีเปลือกหอยที่เราสามารถไปเก็บจากท้องทะเลได้ด้วยนะครับโดยจำนวนครั้งในการไปเก็บจากท้องทะเลเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เขียนว่าเหลือ3ครั้งแบบนี้นะครับใครอยากได้จำนวนครั้งในการออกทะเลเยอะขึ้นเนี่ยก็มาทำภารกิจตรงนี้ครับอย่างเช่นแชร์กิจกรรมแบบนี้ก็กดแชร์กิจกรรมไปครับกดแชร์ผ่านอะไรก็ได้นะครับผมเนี่ยเราก็ได้นะหรือจะไปเยี่ยมชม Facebook ของตัวของเกม Genshin Impact แบบนี้ก็ได้ก็เข้ามาปุ๊บก็ปิดไปเลยก็ได้ก็กดรับจำนวนที่ออกทะเลเพิ่มขึ้นมาได้แล้วครับผมหลังจากที่เรามีจำนวนออกทะเลแล้วตัวนี้เอาไปทำอะไรเราจะเป็นที่มาของการสะสมเปลือกหอยเพิ่มเข้าไปครับล่ะเราไปออกทะเลกัน พอเราออกทะเลนะครับเราจะเจอทะเลในรูปแบบที่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะในแต่ละทะเลนะครับแล้วให้เราเนี่ยทำการแบบกดลงกดลงเก็บของไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม ไม่โดนเฉยเลย และระหว่างการเก็บเนี่ยก็จะมีตัวละครต่างๆในเกมเนาะมาช่วยเราด้วยครับอย่างเช่นแช่แข็งน้ำทะเลอย่างนี้ก็มีมาดามปิงมาช่วยครับผม เรียบร้อย ก็เขาบอกว่าครั้งนี้ผมเก็บกู้ได้470เปลือกหอยด้วยกันและเปลือกหอยที่เราจะต้องเก็บในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องเก็บวันละ400เปลือกหอยด้วยกันนะครับผมตัวนี้เราก็ทำการยืนยันการออกได้เลยนะก็เก็บมากกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับในแต่ละวันจริงๆจำนวนครั้งเนี่ยมันเหลือเฟือเลยนะครับทุกคนซึ่งในวันแรกนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้เปลือกหอยมาทั้งหมด800อันนะครับผมตรงนี้ใช้ไป20นะตรงนี้นะครับผมแล้วก็เหลืออีก780เนาะในแต่ละวันนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาทำภารกิจ login เข้าเกมทำ quest ประจำวันใช้เรซินพวกนี้เพื่อนๆได้ทำอยู่แล้วเนาะแล้วก็มาเก็บขอบกอบกู้เปลือกหอยเก็บตกปลาเมื่อสักครู่นี้ครับก็ไปเก็บของจากท้องทะเลมาเรื่อยๆให้ได้400ต่อวันนะครับวันละ800นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะใช้เวลาประมาณ4วันเท่านั้นนะครับในการเสร็จภารกิจทั้งหมดแล้วก็ได้รับของรางวัลทั้งหมดครับอันนี้เดี๋ยวผมลองกดสร้างไปอีกสัก1ชิ้นสิ ก็เป็นพี่เสี่ยวยืนย่างปลาอยู่ครับ แบบนี้เราก็เชิญเซียนแต่ละคนมาครับ อันนี้ก็เหลืออีก 3 คน เราก็ค่อยๆ กดเชิญเซียนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวของกล่องนะครับผม ถ้าเราเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นว่าได้รับแล้วแบบนี้นะ ก็ค่อยๆไล่ทำไปเรื่อยๆครับผม สรุปอีกครั้งง่ายๆนะครับ ก็คือเข้าเกมมากดตรงบวกเปลือกหอยตรงนี้ทำภารกิจตรงนี้ให้เสร็จนะครับ เสร็จแล้วไปเก็บกู้เปลือกหอยที่ท้องทะเล แล้วก็มากดสร้าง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 เท่านั้นเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใช้เวลา 4 วันเท่านั้น อย่าลืมมาทำกันนะครับ ส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะถูกส่งตรงมาที่กล่องจดหมายในเกมของเราเลยแบบนี้นะ เป็น Primogem แบบนี้เลยนะครับ ก็กดรับได้เลยครับผม นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปกิจกรรมบนเว็บไซต์งานเลี้ยงบทเพลงเซียนหวนคืนครับ เรียกว่าแค่มาจิ้ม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 แป๊บเดียวก็ได้แล้ว 120 Primogem นะครับ ใครที่เป็นสายฟรีล่ะ อย่าพลาดกันเลยนะ เพชรฟรีๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 45,245 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบให้มาอัปเดตทุกกิจกรรมไม่พลาดเลยแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับคุณปู่ก็ขอตัวไปเดินเล่นในเทศกาลลอยโคมต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.